มนุษย์เงินเดือนหลายท่านนะครับ มักจะทำงานแล้วก็หาเงินโดยที่ใช้เดือนชนเดือน โดยไม่ได้ตระหนักว่าในวันที่ไม่มีรายได้เนี่ยเงินเก็บเงินออมของเขาอาจจะมีไม่มากพอ จะให้มนุษย์เงินเดือนเนี่ยภูมิใจในความเป็นอาชีพของเรานะครับ ภูมิใจว่าเราเองก็มีความสามารถในการแก้ปัญหาให้คนอื่น ไม่งั้นเขาคงไม่จ้างเราหรอก แต่ว่าพอแก้ปัญหาให้คนอื่นแล้ว อยากจะให้เตรียมการแก้ปัญหาให้กับตัวเองด้วย ย้อนเวลาไปได้เนี่ยอยากจะไปเตรียมการให้ดีกว่านี้ ครับ สวัสดีครับ ชื่อภูเขานะครับ พูนพักเตชะเลิศไพศาล ปัจจุบันเป็นวิทยากรและนักวางแผนการเงินคุณวุฒิ CFP ครับ จริงๆ มนุษย์เงินเดือนก็คือคนที่ทำงานรับเงินเดือนนะครับ เอาแรงกายแรงใจของตัวเองเนี่ยไปแลกมาเพื่อให้ได้ซึ่งค่าตอบแทนนะครับ ตัวมนุษย์เงินเดือนเองเนี่ยเป็นฟันเฟืองสำคัญที่จะทำให้บริษัทแล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยมีการเจริญเติบโตก้าวหน้าขึ้นทำให้ประเทศเนี่ยเจริญรุ่งเรืองขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับอย่าคิดว่าตัวเองเนี่ยไม่มีคุณค่านะครับ เราทุกคนเนี่ยมีความสำคัญในงานของตัวเอง อยากจะให้มนุษย์เงินเดือนเนี่ยภูมิใจในความเป็นอาชีพของเรานะครับ ภูมิใจว่าเราเองก็มีความสามารถในการแก้ปัญหาให้คนอื่น ไม่งั้นเขาคงไม่จ้างเราหรอก แต่ว่าพอแก้ปัญหาให้คนอื่นแล้ว อยากจะให้เตรียมการแก้ปัญหาให้กับตัวเองด้วย ซึ่งก็คือเรื่องของวางแผนการเงินนั่นเองครับ จริงๆ อยากให้ทุกๆท่านเนี่ยได้ตระหนักถึงความสำคัญของการวางแผนการเงินนะครับ เพราะว่าคนที่ไม่วางแผนเนี่ยเราเคยเห็นปัญหาของเขามาแล้วว่าเวลาที่การเงินเนี่ยมันเป็นไปตามยถากรรม เขาอาจจะประสบพบเจอกับความยากลำบากในอนาคต ซึ่งการวางแผนการเงินเนี่ยจะช่วยให้เขาเนี่ยมีความมั่นคงทางการเงิน แล้วก็ช่วยให้เขามีชีวิตที่ดีได้ และว่าการเตรียมตัวเหล่านี้เนี่ยมันต้องทำตั้งแต่เนิ่นๆทำตั้งแต่ยิ่งมีเวลาในการเตรียมตัวยิ่งนานยิ่งดีเลยอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยสนใจในเรื่องของการจัดการด้านการเงินของตัวเองและครอบครัวครับ ก็ของภูเขาเองนะครับจะเป็นเรื่องของตัวอย่างความเสี่ยงสิ่งที่เกิดขึ้นไม่คาดฝันเนี่ยที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของตัวผมเองนะครับก็คือของคุณพ่อนะครับเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นโรคร้ายแรงนะครับก็คือโรคหัวใจ ซึ่งณวันนั้นเนี่ยเราเองก็ไม่ได้มีความพร้อมที่จะเข้าไปดูแลเขาอย่างเต็มที่ แต่ว่า เวลาที่ภาระมันเกิดขึ้นกับครอบครัวแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งก็คือทุกๆคนต้องรับรู้และเข้าใจถึงปัญหา ซึ่งถ้าเกิดว่าย้อนเวลาไปได้เนี่ยอยากจะไปเตรียมการให้ดีกว่านี้นะครับอยากจะเป็นอุทาหรณ์แล้วก็ตัวอย่างให้กับทุกๆคนได้รับรู้ไว้ด้วยครับ มนุษย์เงินเดือนหลายท่านนะครับมักจะทำงานแล้วก็หาเงินโดยที่ใช้เดือนชนเดือน โดยไม่ได้ตระหนักว่าในวันที่ไม่มีรายได้เนี่ยเงินเก็บเงินออมของเขาอาจจะมีไม่มากพอยิ่งถ้าเกิดระหว่างนั้นเนี่ยมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้น มีภาระด้านภาษีที่เกิดขึ้น หรือแม้แต่มีเป้าหมายชีวิตทางการเงินที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เตรียมตัวได้ดีมากพอทำให้เกิดปัญหาในอนาคตได้ เลยอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยวางแผนการเงินกันนะครับ และถ้าเกิดว่านึกไม่ออกว่าจะให้ใครวางแผนให้ก็มองหานักวางแผนการเงินคุณวุฒิ CFP ได้ครับ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงเพื่อทำให้ชีวิตคนไทยดีขึ้นกันนะครับ